หากผู้ใดตั้งมั่นด้วยความดี นางจะเปิดประตูแห่งโชคลาภให้ แต่หากผู้ใดคิดร้าย นางจะกักภัยไว้ให้ติดอยู่เบื้องล่าง ตำนานแม่ธรณีประตู ในคืนที่ลมโบราณพัดผ่านผู้คนเชื่อว่า ใต้ธรณีหน้าประตูบ้านทุกหลัง มีแม่ธรณีประตูเฝ้าดูแลอยู่ นางเป็นวิญญาณผู้สูงศักดิ์ร่างใหญ่ดุจภูผา ผิวดินแตกเป็นลวดลายเรืองแสง ดวงตาส่องประกายเหมือนอำพันไฟ ทุกครั้งที่ใครย่างเท้าผ่านธรณี นางจะรับรู้ถึงพลังแห่งจิตใจ หากผู้ใดตั้งมั่นด้วยความดี นางจะเปิดประตูแห่งโชคลาภให้ แต่หากผู้ใดคิดร้าย นางจะกักภัยไว้ให้ติดอยู่เบื้องล่าง เรื่องเล่ากล่าวว่า ในยามค่ำนางจะลุกขึ้นจากพื้นดิน เสียงหินบดสั่นสะเทือน ผมยาวเหมือนเถาวัลย์คลี่ออกชำเลืองมองโลกด้วยสายตาแห่งผู้คุ้มครอง แม่ธรณีประตูไม่ใช่เพียงหินใต้เท้า แต่คือผู้เฝ้ารอยต่อระหว่างภัยกับความร่มเย็น ผู้คุ้มครองบ้านเรือน ตราบเท่าที่มนุษย์ยังเคารพในความดีของตนเอง
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ สิบ เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps